บัดนี้ เอาในตอนนั้น องค์พระเวทเจ้า ฟัง สำนึกเนา ของพราหมณ์ควรเดนอ ยังบ่อยู่ดีๆกันเสียหน้าบ่เสื่อนบานในตอนนั้นนั่น ว่าแล้ว เอื้อนพระอดตานจะตอน สองเสีย ว่ากันหากับชาลี ให้ด่วนมาเร็วห่อนเนียนละ ลูกคำเอ๋ยพวกกำลัง นอนเสียนละขันเหลา แหลมออกเพียงเงียดลูกลูกกี่พันเปียละอานิจจังบ่เทียงตั้งกี่ลังมันดังนิพพาน กันหาเอ้ยชาลีเอ้ย มายกว่าขึ้นจากน้ำเนียนละโอ้ ข้าเอง โนกันดาร มานุหวังนี้ละพันเพราะว่ามันน้ำกวนละยาซ่อนตัว ขันไปดีละพอ พาทำนะผลความดี ขันเขียนปีนไว้ทาน โอ้โอ้โอ้ ลูกสองคนเป็นสะพานละเดินก็ไกลพอด้วยหิบมาสวยยาเสียนั้นในตอนนั้น นะผู้ที่ยันจรละหาไทยบ้านบ่มองมูลจับแขนลูกสองคนด้วยมือซ้ายมือขวาใบน้ำหยาดลังดิน นะตัดสินใจตลอดสิ้นบ่ได้ยินละน้ำความหักเสือกผูกแขนแล้วเอาปอมัดให้แก่ พามคนให้ ละบาลีไหลบ่มีเอื้อนละท่านสายท่านญาติน้ำทรงสาธุสาธุเด้อ ด้วยเดชะอานิสงส์ ท่านบุตราครั้งนี้คันดินล้วนดอกดังอาทองมองเบิ่งสอง น้อง อาย มองเบิ่งสองน้องอาย นะเกือบจิตไหลเป็นบางที ส่วนกันหากับชาลีฟ้าเศร้าเศร้าส่วนพระองค์บ่เอียงด้วย ละเทพในดอยขันเขาขัน ขันเทวันฟ้า กอง สาธุเด้อถ้าผิดเมียดให้ลำมองส่องสักเกียให้ข้าบ้างข้าขออ้างดอกกาวอนว่าสาธุสาธุเด้อบุญกุศลให้ทรงทอนจงถึงบอนละพวงที่ยังกันสิมาอนาคตจงโนดเขียนดอกเอาไว้ ละ ให้สงสารอย่ามาไกล ให้สมใจ ขันคือกันกับข้าพระเจ้าว่า จัตุโลกโลกาโยมที่บ้านดันใจให้จำไว้ว่าดังกัน ละอาสวนกุดนาอากน้ำอีกอ้างโนธรณีปัตตภีนะลูกกลางขันสาเรือขันถือย่อง ละตองมาโนจบสิ้นละขันฟ้าเรียนหยุดหยาดจังว่ามอบคาถาให้แก่เต่าหลับทำเป่าดอกเปียดเทียนละสาธุสาธุ เด้อ คุณโยมเอ๋ยสาธุเด้อพวกคุณโยมนะผู้ฟังเทศดอกอยู่นี่ ละเชิญเจ้ายกมือนำเนอทำสำเนียงสาธุทำองค์สัน ดอนเจ้า นะเอาละเนาะในตอนนี้ละขอเชิญพำกับบ้านสา พ่อพระเอ้ยมอปุตตาโน ขาดเรียบร้อยบ่มีของ นับบางเกี่ยววันยังเลี้ยวละน้ำ ละสาร หายุง โอ้ยโอ้ยน้อม เดิม จังสันละ